ในส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับไม่ได้มีการติดตาม ในมาตรการที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติหลักการ ในเรื่องของการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเพลี้ยนะครับเพลี้ยกระโดด ในข้าวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจะมีการให้การชดเชยพี่น้องเกษตรกรเป็นพิเศษเพื่อที่จะตัดวงจรในการที่จะมีการพักนานะครับซึ่งก็จะมีการดำเนินการให้มีรายละเอียดต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับอย่างที่ได้มีการพูดคุยผ่านรายการนี้ไปแล้วรวมไปถึงการแปรรูปนะครับอย่างเช่นกรณีของยางพาราที่ได้มีการอนุมัติโครงการที่จะสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มีมาตรการอื่นๆที่ได้ผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการต่างๆเช่นในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนก็มีการประชุมคณะกรรมการจัดระบบจราจรนะครับซึ่ง ทาง คณะกรรมการนั้นได้มีการอนุมัติแผนแม่บทที่เกี่ยวข้องกับขนส่งมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือรถไฟฟ้านะครับซึ่งพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีโครงการต่างๆแต่ว่าที่ได้มีการอนุมัติในรอบนี้มีการปรับเพิ่ม เส้นทางที่สำคัญนะครับเส้นทางแรกก็คือ เส้นทางที่เรียกว่าสายสีส้มนะครับซึ่งจะไปที่มินบุรีนะครับเข้ามาทางบางกะปิ แล้วก็เข้ามาทางศูนย์วัฒนธรรมซึ่งก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปแก้ปัญหาของพี่น้องที่อยู่ในทางตะวันออก สายที่2ที่มีการ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือสายสีชมพูนะครับวิ่งจากมินบุรีเช่นเดียวกันครับแต่ไปทางเส้นทางที่จะไปที่ศูนย์ราชการนะครับแล้วก็ทางแจ้งวัฒนะปักเกร็ดนะครับในทิศทางนั้นเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะช่วยเพิ่มขึ้นมาได้ สำหรับการที่จะแก้ไขปัญหาจราจรต่อไปนอกจากนั้นเส้นที่3ที่ได้ขอให้มีการทำเพิ่มเติมขึ้นก็คือกรณีของ Airport Link นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย เข้ามาจากทางสนามบินสุวรรณภูมิมาที่พญาไทที่มักกะสันนะครับ ก็จะให้ต่อไปทางพญาไทแล้วก็เชื่อมไปถึงสนามบินดอนเมืองด้วยนะครับอันนี้ก็คือการปรับปรุงแผนแม่บทที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้านะครับ สำหรับในงานที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีเรื่องสำคัญซึ่งพี่น้องอาจจะได้มีโอกาสชมทางโทรทัศน์เพราะว่าเราได้ขยับในเรื่องของการให้สินเชื่อในโครงการบ้านมั่นคงนะครับโดยมีการอนุมัติเงินไปถึง800กว่าล้านบาทซึ่งในปีนี้ก็จะทำให้ได้ 3,000 ล้านนะครับและทั้งโครงการจะทำให้ได้ 6,000 ล้าน ซึ่งก็เป็นการเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับซึ่ง มีรายละเอียดในเรื่องของการที่ให้พี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วม แล้วก็หลายโครงการน่าดีใจว่านอกจากจะได้เรื่องของที่อยู่อาศัยในราคาถูกผ่อนส่งในอัตราที่ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับชุมชนมีความเข้มแข็งขึ้นมีเงินออมแล้วก็มีการพัฒนาระบบสวัสดิการ นะครับนอกจากนั้นครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เริ่มเชิญรัฐมนตรีจากกระทรวงต่างๆมา พูดคุยถึงทิศทางของการดำเนินนโยบายสำหรับปีนี้นะครับโดยได้ดูประเมินจากงานต่างๆในปีที่แล้วกระทรวงแรกที่ได้เชิญมาก็คือกระทรวงคมนาคมนะครับ ซึ่งอยากจะเรียนว่าสิ่งที่เราจะมีการผลักดันให้เห็นชัดเจนนะครับจะครอบคลุมทุกเรื่องครับปีนี้ ในเรื่องของการขนส่งทางบกนั้นก็จะมีทั้งเรื่องของรถไฟนะครับที่จะได้มีการหาข้อยุติในเรื่องของ โครงการนะครับไม่ใช่เฉพาะในส่วนของการที่จะปรับปรุงให้รถไฟเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นในเครือข่ายเดิมเนี่ยเป็นเท่าตัวนะครับอย่างปลอดภัยแต่ว่าจะมีเส้นทางใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัวใหญ่นครพนมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเด่นชัยนะครับเชียงรายไปจนถึงเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งจะมีการดำเนินการต่อไปนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ ถนนนะครับก็จะได้มีการดำเนินการเพื่อให้แผนถนน4ช่องจราจรนะครับตามแผนเดิมนั้นเนี่ยสามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันและนอกเหนือจากเรื่องของการเพิ่มเรื่องของถนนแล้วก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยครับซึ่งเป็นปีที่เรารณรงค์เรื่องความปลอดภัยซึ่ง ในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าสถิติอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยก็ลดลงถึงประมาณ30%นะครับนอกเหนือจากการขนส่งทางบกนะครับ เรื่องของทางน้ำนะครับก็จะมีการไปดูในเรื่องการส่งเสริมการขนส่งทางน้ำภายในประเทศมากยิ่งขึ้น และก็ที่สำคัญก็คือเรื่องการที่จะมีการพัฒนาแหลมฉบังนะครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นแหลมฉบังนั้นก็ยังใช้ พื้นที่เนี่ยต่ำกว่าศักยภาพมากแล้วก็ถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ยก็จะย้ายกิจกรรมออกไปจากท่าเรือคลองเตยไปสู่ท่าเรือแหลมฉบังมากขึ้นเพื่อลดความแออัดในกรุงเทพมหานครด้วย ส่วนทางอากาศนั้นนะครับเรื่องของสนามบินนะครับในสนามบินสุวรรณภูมิครม.เองก็ได้มีการอนุมัติในเรื่องของมาตรการนะครับซึ่งไปติดตามจากการที่ผมเคยตรวจพื้นที่ในรายการนี้ด้วยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยปัญหาการละเมิดกฎหมายต่างๆและก็ปัญหาความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นจากการจับกุมนะฮะผู้โดยสารที่เข้ามาเรื่อง ของปลอดภาษีและเรื่องอื่นๆนะครับแล้วก็ได้มีมติที่เห็นชอบในหลักการนะครับในการที่จะจัดตั้งสถานีตำรวจขึ้นภายในสนามบินเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เดินทางและก็นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับ ในส่วนของสนามบินดอนเมืองนั้นเนี่ยครับ เรามองว่าแนวทางที่จะทำให้เกิดความชัดเจนนะครับในการใช้ศักยภาพของดอนเมืองได้อย่างเต็มที่เนี่ยก็คือท่านรัฐมนตรีกับผมเห็นชอบในหลักการว่าจะไปดูรูปแบบของการแยกระบบการบริหารสนามบินดอนเมืองออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ มีแรงกระตุ้นในการที่จะทำให้สนามบินดอนเมืองนั้นสามารถที่จะแข่งขันนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับ ผู้เดินทางได้หรืออย่างน้อยก็จะทำให้สนามบินดอนเมืองนั้นเนี่ยใช้ทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามีผลประโยชน์ตอบแทนในเชิงพาณิชย์ที่คุ้มค่ากว่าสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งหลายคนก็มองเห็นว่าเป็นทรัพย์สินมากมายมหาศาลที่ ถูกทิ้งไว้โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ